โซเชียลแชร์ โบวี่อัฐมา งง สลิ่มคืออะไร รู้แค่ว่าอร่อย ลองกินอาจติดใจ โดนดราม่าต่อเนื่องสำหรับนักแสดงสาวโบวี่อัฐมา หลังจากโดนทัวร์ลงเมื่อไปคอมเมนต์ในไอจีนักแสดงสาวรุ่นพี่อ๋อมสกาวใจ ที่โพสต์ทำนองว่าพรกฉุกเฉินที่ใช้อยู่สามารถทำอะไรมากกว่าปิดร้านอาหาร ปิดโน่นปิดนี่หรือเปล่า เร่งรัดขั้นตอนต่างๆ เพื่อเร่งเอาวัคซีนดีๆ มารีบฉีดให้ประชาชนได้ไหมก่อนที่สาวโบวี่จะตอบว่าพี่วัคซีนมันไม่ได้ซื้อปุ๊บได้ปั๊บค่ะ ขนาดเอกชนจัดหายังได้คิวนำเข้าโมเดอร์นาไตรมาสที่ 4 พี่ลอง search ข่าวอ่าน รัฐจองแอสตรามาตั้งแต่ปีที่แล้ว รอนานจนไม่ทันการ เลยต้องเอาซิโนแวคมาแก้ขัดไปก่อน จนงานนี้ต้องเจอทัวร์ลงเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าหลายพันข้อความก่อนที่โบวี่จะโพสต์ขอโทษอ๋อม พร้อมทั้งบอกว่าไม่ได้แก้ตัวแทนรัฐบาล แต่อยากให้ใจเย็นไม่เป็นทุกข์โดยล่าสุดโซเชียลแชร์ภาพข้อความคอมเมนต์ของเพจโบวี่ที่ตอบผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเกี่ยวกับคำว่าสลิ่มไว้ว่า ทุกวันนี้ยังไม่เข้าใจว่าสลิ่มหมายถึงอะไร เป็นคำด่าหรือต้องรู้สึกเจ็บไหม รู้แค่ว่าอร่อย ถ้าได้ลองกินอาจจะติดใจ ฮิฮิงานนี้เลยมีคนเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์พร้อมทั้งอธิบายนิยามคำว่าสลิ่มเป็นจำนวนมากและมีบางส่วนเข้าไปคอมเมนต์วิจารณ์ในเพจโบวี่แต่ก็มีแฟนๆเข้ามาปกป้องและให้กำลังใจเช่นกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ